ดูงานนอกพื้นที่
อ้าวสวัสดีครับวันนี้พบกับผมอาธร วิมลสุขอีกเช่นเคยครับ
หน้าไปหาครัว
วันนี้นะครับ เราอยู่กับเด็กๆป .หนึ่ง นะครับ
ชื่อ
เออนี่ วันนี้มากี่คนครับ
สิบสามคน
ฮะ
แปดคนครับ สิบสามคน
แปดคน
ครับ
เก้าคนหมุนตัว เก้าคนนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็อยู่กับครูประจำชั้นนะครับครูสุเทพนามบุตรวันนี้จะพานักเรียนไปไหนกันครับ
ไปชมสวนหน่อไม้ฝรั่งของคุณตานะครับ ที่อยู่ฝั่งด้านโน้นของทิศเหนือของโรงเรียนเรานะครับวันนี้จะเป็นการศึกษานอก ห้องเรียนนะครับ
นี่นี่นี่
ดูวิถีชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมสวนนู้นนะครับอ่าเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ อ่ะวันนี้ลัดเลาะไปตามทุ่งนานะครับ อ่ามองมานึกว่าสระไม่ใช่นะครับตัวนี้ เป็นคันเทนา นี่ครับเป็นคันเทนาเป็นคันเทนานะครับที่มองมาจาก ด้านหลังโรงเรียนนะครับนะครับเราอยู่ทางนู้นเมื่อกี้นะครับอาคารเรียนครับ ตามเด็กๆไปครับ ครับสวัสดีครับคุณตาครับพร้อมกับเด็กๆนะครับชั้นป .หนึ่ง แล้วก็คุณครูสุเทพนามบุตรนะครับวันนี้มาอยู่กับคุณตา ตาชื่ออะไรครับ
สมรเข็มโคตร
สมรเข็มโคตร นี่ครับคุณตาได้ทำเกษตร นะครับ ที่สวนเกษตรพอเพียงนะครับ นะตัวนี้ก็ปลูกอะไรไม่รู้ ปลูกอะไรครับ
หน่อไม้ฝรั่ง
โอ้หน่อไม้ฝรั่งมันวะครับ
ตัวนี้แหละที่เอาไปขายตัวมือ
โอ
ปลูก้ได้จักปีแล้วครับตา
ปลูกได้ห้าปีปีนี้
ว้า ห้าปีแล้วนี่บ่
ครับครับครับ
เด็ก
อ๋อต้นห้าปีประมาณนี้บ่ตา มันจะมีหมากหมากมันกินได้ไหม
กินบ่ได้ครับ
โอ้
แต่ว่าเอาในมันไปเพาะ
อ๋อเอาเมล็ดไป ไปเพาะ
ครับ
เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์
เลยเมล็ดบ่
อาจารย์ที่เอาก็เอาทีละ
อ๋อผมคิดว่ามันเนี่ยเอาหน่อมันไปไปขยายพันธุ์
บอก
โอ้
ตัวนั้นเบี้ยมัน
นี่
เอาเบี้ย
อ๋อเบี้ยมัน
เออ
อ๋อนี่ครับเป็นหน่อหน่อเป็นอย่างนี้
เอาเป็น
อย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบของตาเขาปลูกกูเอาผ้ามา
เลี้ยนเป็นแถวจังที่แหละครับ
บ่
กูไม่ได้ให้ไปเหยียบต้นไม้คันดื้อ
ครับ
โอ้นี่บ่ตา
ก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ นี่แหละนี่กำลังสิพักต้น
อ๋อพักต้นคือตัดออกบ่ตา
เออ เอาเอาออกเอาออก
เอาออกใหม่เลย
ครับนี่
แล้วจะปลูกใหม่ใช่ไหมครับตา
บ่บ่ได้ปลูก
เอายังไงต่อ
อันนี้ อันนี้มันเป็นแม่มันนี่
อ๋อนี่แม่อ๋อนี่จะทำเป็นแม่มัน
ครับ ครับ เป็นแม่มันก็สิออกมาทันที
ต้นต่อต่อต้นพันธุ์ต่อไป
ขั้นต่อไป
อ๋อ อ๋อ
ปลูกครั้งเดียวจบเลยเนาะ
ครับ ห้าปี
ปลูกห้าปีเลยบ่ตา
ครับครับจบห้าปีห้าปีก็สิรื้อออก
โอ้ บ่
เออเอาไม้เอาหยังออกแล้วก็เสียรถมาไถแล้วก็ปั่น
อ๋อ อ๋อปันห้าปีนี่พักพักทีหนึ่ง ปลูกครั้งหนึ่งในห้าปี
ครับครับ
โอ้เก็บผลผลิตได้ทุกวัน
ทุกวันทุกวัน
โอ้ทุกวัน
เว้นแต่เฮาพักต้น พักต้นเลยนี่ตอนนี้บ่ทันเก็บครับ
โอ้สิบ่เก็บ
อันนี้เออให้มันเป็นต้นก่อนจังค่อยเก็บ ให้ตัวนี้มันเป็นแม่ก่อน
อืม อืมอืมอืม
จังค่อยเก็บนี่ตัวนี้มันเป็นแม่
อืม
ดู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 เดี๋ยวเห็นไหมนี่
อ๋อ การดูแลรักษายังไงคุณตา
รักษามันก็เอาหญ้าเอาหยังเสียหญ้าจังซี่
อ๋อ อ๋อเสียหญ้าธรรมดา
ครับ
ได้ใส่ยาใส่หยังบ่
ได้ บ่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 ได้ฉีดยา
โอ
ฉีดยาบ่ถือครับ
้ บ่
ครับ
ใส่ปุ๋ยแบบใดครับตาบัด
ใช้ปุ๋ยก็ใช้สิบห้านี่แหละ
อ๋อสูตรสิบห้าสิบห้า
ครับ ครับ
อ๋อ
บัดนี้ก็บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
หดน้ำยังไงล่ะตาเนี่ย
หด หดเพราะมันเปียกนี่แหละครับ
บ่ โอ
ครับ
้
น้ำหดก็อยู่หั่น
ปลูกจักไรล่ะตานี่
ประมาณ บ่ถึงไรถึงไรหนึ่งก็บ่ประมาณถึงมันสิ
อ่าประเอาประมาณสามงาน
ทำงาน
พื้นที่ปลูกประมาณสามงานไหมคุณเทพ
ครับ
ต้องพูดแม่นต้องบอก
ตัวนั้นของลูกชาย
อ๋อของลูกไส้โอ้
ครับ
นี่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 ครับ สวนตรงนี้ฝั่งทางนู้นก็เหมือนกันครับเป็นของลูกชายใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อมีบ่อน้ำด้วย
ครับเจาะ
บ่อเลี้ยงปลาด้วย
ครับ
เจาะบาดาลเนาะ
ครับเจาะ
อ๋อปลูกพริก
ปลูกพริกบ่ได้ปลูกครับ
อ๋อนะพริกของใครตาน่ะคนละสวนบ่
อืมของน้อง
อ๋อของน้อง
ครับ
ปลูกครั้งหนึ่งได้เท่าไหร่นี่ตา
ปลูก
นี่เก็บเก็บเก็บวัน
ครั้งหนึ่งเก็บ
อืมวันละ
วันละ
ขายได้เท่าไหร่
เต็มเต็มก็สิบโล
สิบกิโล
สิบโลสิบเอ็ดโล
สิบเอ็ดกิโล
กับ
กิโลละเท่าไหร่
ห้าห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ครับ
มันลงหมดช่วงนี้ ราคาลงไหมหรือราคาเท่านี้
บ่ลงบ่ลง
ห้าสิบบาทเลย
ห้าสิบบาท
โอ้โห สิบเอ็ดกิโลก็
ครับ
โอ้เยอะอยู่ตัวนี่ วันหนึ่งวันหนึ่ง
ห้าร้อยกว่า ห้าร้อยห้าสิบ
นะ วันละห้าร้อยอย่างต่ำเนาะ
ครับ
ปลูกกี่วันมันถึงจะเริ่มออกหน่อออกอะไรครับนี่
ปลูกนี่ฉะนั้นปลูกนี่เป็นเดือนครับ
อ๋อปลูกไว้เดือนหนึ่งก่อนประมาณเดือนหนึ่งเริ่มแรกแรกเนาะ
เริ่มแรก
ออกประมาณเดือนหนึ่งก็เก็บได้เลยใช่ไหมครับทีนี้
อืม เก็บเรื่อยๆเก็บ
อ๋อเก็บแบบนี้สูงนี่
นี่
ครับ อ๋อเก็บแล้วบ่เนี่ย อ๋อโอ้บ่ไหวบ่คือว่าเสียไหวจ้ะ
ที่เอาไว้อยู่
อ๋อ มันสิมีนอขึ้นมาเรื่อยๆบ่
มีอยู่ครับมีกำลัง
อ๋อ นี่นี่ครับโอ้นี่คือการเก็บ วันนี้ได้กี่โลแล้วครับในวันนี้
วันนี้บ่ได้เก็บครับ
อ๋อ
เก็บให้พอวังหนึ่งโลนึง
มันมันออกทุกวันเลยใช่ไหม
ครับออกทุกวันครับ
โอ้
ตัวนี้สิพักต้นกับบ่ได้เก็บ ตัวนี้สิ ให้เป็นเป็นแม่ เป็นแม่มันไปต่อไป
อ๋อ อ่าถ้าต้องการที่จะขยายพันธุ์คือถ้าต้องการจะเอาไปขาย เออถ้าต้องการที่จะเอาไปปลูก ต้องเอาต้นแบบไหนมันแต่
เอาเอาเบี้ยมันครับครับผม
อ๋ออ่าไปชมกันครับ
เห็นบ่แอง
อ่าเด็กๆอ่าวันนี้มาเรียนรู้เป็นยังไงบ้างโอ้วิธีการเกษตร
เห็นว่าน้ำไหล
นี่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 
อันนี้เติมน้ำจากน้ำใต้ดินบาดาล
เออน้ำใต้ดินนะครับเลี้ยงปลา เอาไปชมตาไปดูไปดูเบี้ยเบี้ยมันไปไปไปเด็กๆกันเชิญ เอาตามตาไป อ่า วันนี้พาเด็กๆมาเรียนรู้โอ้นี่ นี่ มันขึ้นเองบ่ตาตัวนี้
บ่
หรือปลูกไว้
บ่เฮาเอาเอาเม็ดมัน
เอาเม็ดมาวานไว้
หว่านไว้
อุ้ย
อืม
นี่นี่ถ้าจะเอาไปปลูก
อย่าเหยียบลูกดูดูต้นถอยถอยถอยอย่าเหยียบเด้อ
ถ้าจะเอาไปปลูกก็
เออ
เชิญได้เลยครับตัวนี้โอ้หน่อไม้ฝรั่ง
นี่แหละเบี้ยมัน
มันปลูกที่ไหนก็ได้ใช่ไหมตา
ครับปลูกที่ไหนก็ได้
โอ้
ดินไหนเป็นดินด้วนทรายครับ
อ๋อเป็นดินร่วนทราย
ครับ
อืม
ดินเหนียวนั่นบ่ได้หรอก
ดินเหนียวไม่ได้ต้องเป็นร่วน
อืม
ร่วนปนทราย
ดินด้วนปนทราย
เม็ดมันจะเป็นสีแดงนะตาเนาะไม่ต้องไป นี่เนี่ยมันขึ้นเองเลยใช่ไหมไม่ต้องไปบดขยี้อะไรเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้มันขึ้นเองครับ
หรือ ไปหว่านเลยใช่ไหมแบบนี้
บ่บ่ได้หว่านเฮาขันเฮาหว่านเฮาต้องบีออก
นี่นี่นี่ บีบให้มันแตกกันบ่
บีบให้มันแตกแล้วก็เอาเม็ดข้างในน่ะ
โอ้เป็น นี่เม็ด
ดำๆน่ะ
อ๋อนี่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 อ๋อ
อืมนี่ดำๆนี่
อ๋อมีสามสี่เม็ด
ไปหว่าน ครับ
โอ้
เม็ดดำๆแล้วบัดนี้ก็เฮาก็เอาไปหว่าน
โอ้เพิ่งเคยเห็นเลยนี่
บ่เคยเห็นจักเทื่อบ่
บ่
แน่
อันนี้ก็คือ
บ่บ่เคยเห็นว่าอันปลูกแบบไหน
อันนี้นี่บ่ต้องบี้เลยบ่ครับบี้บ่ดิหรือว่าถิ่มไว้ทีเลย
บี้แล้วเนาะ ตัวนี้มันหล่นเองเอาดึงแล้วก็มันหล่นหล่นหล่นเอง
อ๋อบี้
ต้องบี้แล้วก็เอาไปอันนั้น
อ๋อ
ไปปลูก
นี่ครับคุณตาใส่ปุ๋ยอะไร
ใส่สิบห้าสิบห้า
ไม่ไม่ปุ๋ยคอกได้ใส่ไหม
ปุ๋ยคอกใส่เยอะ
โอ้ปุ๋ยคอกต้องเน้นเยอะเห็นปุ๋ยคอกเยอะแยะเลยนะครับ
ๆแล้วก็แกบ แกบห้อยล่องๆมัน
แกบโรยตรงร่องมันเพื่ออะไรครับ
ครับครับ เพื่อให้ หากมันไปกิน
อ๋อเพื่อให้รากของหน่อไม้นี่แหละไป
อ่าไปกิน
ไปกินอาหารเนาะ
กินอาหาร
การปลูกนะครับหน่อไม้ฝรั่งก็จะใช้ไม้นะครับเป็นเนี่ยไม้ขึงไว้เพื่อกันล้มใช่ไหมครับตา
ค้ำไว้ กันกันอันนี้ครูไว้ อย่าให้มันต้นมันล้มนะ
อ๋อกันกันต้นมันล้มครับนี่ก็เอาเชือกขึงยาวไปนะครับ เป็นร่องเป็นร่องไว้ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ นี่คุณตาปลูกมาโอ้หลายสิบปีแล้วตั้งแต่ตาหนุ่มๆตอนนี้ก็อายุ
อันนี้อันนี้เจ็ดสิบเก้า
เท่าไหร่นะตา เจ็ดสิบเก้าแล้วผมเห็นคุณตาตั้งแต่นู่นไปขายนู่น หลายสิบปีแล้วนะครับ
ขายฝรั่ง
ครับ
ขายหน่อไม้ฝรั่ง
ได้ยินแต่หน่อไม้ฝรั่งไม่เคยมาเยี่ยมสวนสักที
นี่นี่ใส่พุ่นได้สี่ตะกี้
โอ้ใส่ฝุ่นแบบนี้เลยครับ
ครับครับนี่มันหากมันออกมากินนี่
อ๋อนี่ครับนี่
หากออกมากิน
นี่นี่นี่
อืม
นี่ราก
อืม
ตอนเย็นก็จะให้น้ำใช่ไหมครับ
ให้น้ำครับ
โอ้นี่ดูหน่อมันครับนี่หน่อมันขึ้น
กำลัง
โอ้ หน่อโอ้
นี่นี่ครูเป้า
โอ้เนี่ย
ครับจังซี่ที่มันหักนี่มัน
โอ้หน่อคือไรเนาะ
บ่ได้มันบ่ตา
บ่มันอันนี้งอ
โอ้นี่หลายเนาะ
ครูเป้านี่
ว่า เออเนี่ยนั่นนั่นนั่น
เอางานดีๆตัง
อืม โอ้นี่
มันออกเงาแล้วก็มี
มีฝุ่นขี้ ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก
นี่ก็
ปุ๋ยคอกของเรานี่แหละก็แกบด้วยนะครับแกบก็
เอ้ยบอส
ไปเบิ่งทีมงานทางหลังเจ้าได้เลย
อ่า เดี๋ยวกลับไปดูทีมงาน ทีมงานออยศิลป์ <laughs> พูดเด็กๆก็วิ่งเล่นตามภาษาอ่ะ
เดี๋ยวทีมงานเหลือ
อ่ะ ไปดูกัน อ๋อใส่แกบเยอะขนาดนี้เลยเนาะตาเนาะ นี่นี่ครับ
กำลังออก
โอ้หน่อมันครับนี่ครับ ตัวนี้เก็บขายได้เลยครับตัวนี้ครับ กิโลละห้าสิบบาท
อุ้ยครูเป้า
ครับ เฮ้ย โอ้นี่นี่เห็นไหม
โคตรใหญ่เลย
โอ้ หน่อใหญ่เลยครับนี่ใครไม่เคยเห็นหน่อไม้ฝรั่งครับนี่ครับ เยอะเลยนะครับ แล้วก็มีเมล็ดนะครับเมล็ดนี่ เอาไว้ขยายพันธุ์ อ๋อทีมงานมีทีมงานด้วยข้างหลัง อ๋อ อ๋อ นี่เพิ่งเคยเคยเห็นนะครับนี่ท่านผู้ชมครับ เมล็ดมันนี่เอาไว้ขยายพันธุ์ ยังเอิมเพิ่มอยู่ นี่ นี่โอ้เยอะนะครับนี่ครับสวน ใบมันกินได้ไหมตามันเหมือนใบผักชีนี่ โอ้กินไม่ได้ครับ โอ้กิน โอ้นี่ครับสวน สวนเกษตรพอเพียงนะครับคุณตาสมร
เป้าเป้าตอนนั้นผมใส่เสือมาสอด
ครับ เดี๋ยว
เสือหัวกะโหลก
บ่อยยัง
เสือลายสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้นี่ครับทีมงาน
นี่เนี่ยครับ
พาเด็กๆมาชมสวนเกษตรครับคนตาได้ โอ้เนี่ย เป็นอาชีพได้เลยนะครับ เป็นอาชีพได้เลย ใครมีที่ดินว่างเปล่า นะครับทำเหมือนคุณตานี่โอ้สุดยอดเลยนะครับนี่ครับแกบก็สต็อกไว้ นี่ ก็ซื้อมาเรื่อยใช่ไหมครับคุณตามาจากโรงสีใช่ไหม
มาเรื่อย
อืม
มาไว้
ซื้อมาก็ก็มาสต็อกสต็อกไว้ มาปรับสภาพดิน แล้วก็คลุมดินด้วยฟางข้าว
ฟางข้าว
นี่ฟางข้าวต่อฟางข้าว
บ่ให้มันมีหญ้า
คุมไว้กันหญ้าขึ้นนะครับ ไม่มีหญ้าสักต้นเลยนะนี่ นี่ครับที่นาแกนะครับที่นาของคุณตาครับ เห็นบ่อเลี้ยงปลาด้วยคุณตาเป็นยังไงเลี้ยงปลาอะไรลืมถาม ปลานิล อืม ปลานิลเนี่ย ผักคุณตาก็ปลูกสารพัดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ มะเขือ นู่นมะเขือเทศใหญ่นู่น ผักแป้นสวยงามครับแป้นสวยงามเลย
อยู่ใช้จังบ่ไร
นี่นี่คือผักแป้นเด็กๆรู้จักไหมนี่ลูก นี่นี่ผักแป้นเคยเห็นไหมสวยงาม
อันนี้ผักหยัง
ปั๊บปั๊บ
ผักชีอะไร
ผักชี ผักชีฝรั่ง
ชีหอม
อืม
นี่ชีฝรั่งหรือชีไปเรื่อยนี่
เออนั่นสุนชีฝรั่งนุ่น
ชีฝรั่งหรือชีไปเรื่อยบาทเท่าเงินต้น
หอมเป
ปี ถูกป่ะเออเอาไว้ใส่หยัง
เอออ้อ
เอาไปใส่
ใส่หยังเนี่ย เออ
ลาบ ลาบงัว ขัวก้อยซอยแซ
พ่อกันแซ่บ
เออนี่ นี่ต้นม่อนต้นม่อนมาเนี่ย ต้นม่อนเนี่ยโอ้ใส่ต้มไก่แซ่บ ผักหวานบ้านนะครับ ครับเขาว่ามีความสุข เถียงนาน้อย นี่ สนุกไหมเด็กๆวันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวนะที่ทุ่งนาบรรยากาศดี สวยงาม
แต่มันหนาว
เห็นอะไรบ้าง
เห็นเห็นหอยเห็นงูเห็นแมว
หืม เห็นอะเห็นอะไร
เห็นหอย
หอย
เห็นงูเห็นหอยเห็นแมว
แมวอยู่ใส่เราแมวบ้านนี่โอ้ย เท่นายเท่นอ
เฮ้ยออกเลย
อ๋อพุ่นปลาพุ่นเลี้ยงปลาอย่างแน่ตา ปลานิน ปลานินพอพอต้มน่ะไป ปลานิน พอต้มแล้วว่าสันโอ้ ปลาดุกมีบ่ตา
มาจากกัน
<laughs> มาเที่ยวทะเลครับ ทะเล ทะเลน้อย ไม่ต้องไปไกลครับ เด็กๆหอมวะ
หอยเน่าแอง
<laughs>
เก็บแต่หอยเน่าแอง
เอาหอย จะเอาหอยเน่าที่นั่นเนาะนั่นนั่นนั่นหอยนั่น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  นั่นนั่นนั่น นั่น
หน่วยใหญ่นั่นละหน่วยใหญ่
เออ
ระวังตกน้ำได้
อ่ะดูปลาครับคุณตาจะเอาอาหารให้ครับดูปลาครับนู่นครับ
ไปดู
ดูปลาชมปลาใหญ่ครับ นู่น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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว นี่แหละ โอ้ยบักบักแข็ง
สังทองหน่อย
โอ้ยบักเงาะปลาเอาเบิ่งฝุ่นไปฝุ่นละบัด อ่านั่นไปแล้ว อ่ามาแล้วไปขอมาแล้วไปขอคุณตามาแล้ว <laughs> เออ ว่าในโง่ว่ะหมอนี่ฉลาดด้วย เอา มาในแอง
หน่อยหน่อยหน่อย
ใส่ดับโอ้ย
ใกล้ๆนี่ล่ะ
มันสิมาได้จังไหนล่ะวันใกล้ๆพูน
ไกลมองปามอยู่
เออ เออเออ ไปเลย โน่นโน่นมาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว
ไอ้เบิ้ง แม่จังไอ้เบิ้ง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แหมวันนี้เด็กๆมีความสุขครับได้มา ศึกษาดูงานนอกสถานที่
เราเราก็จะจับมันกี่เมตรติดมือ
นะครับ มันมีหลากหลายครับมีหลากหลาย โอ้ดูต้นขี้เหล็กครับ คุณเทพนุ่นต้นขี้เหล็กนุ่นเห็นไหม ตาปลูกไว้นะครับ
พอดีเลยได้
โอ้ต้นขี้เหล็กริมสระ
พอเพียงครับ
ริมสระ
ทุกพื้นที่ใช้อย่างคุ้มค่า
โอ้นั่นไงครับ มีตะไคร้
ไปเอา
อ๋อสมุนไพร
เอา
ข่าตะไคร้ โอ้โห
แน่แน่แน่แอง
มีบัวด้วยบัวสวยงาม
ปลากำลังมาแล้วนะ
ไหนล่ะเออวะมันตาย เอาละนะครับหลังจากที่พาเด็กๆมาศึกษาดูงานครับ วันนี้นะครับก็จะสรุปองค์ความรู้ให้เด็กๆฟังหน่อยครับ ที่ได้อะไรบ้าง คุณครูสุเทพอ้าวช่วยสรุป
วันนี้ที่เราได้มาชมสวนเกษตรพอเพียงของคุณตานะครับ ที่ท่านได้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งก็ไม่ใช่แค่หน่อไม้ฝรั่งเพียงอย่างเดียวนะครับมีทั้งผักสวนครัวนะครับผักชีต่างๆมีทั้งดอกไม้ต้นมะพร้าว นะครับ และเราได้องค์ความรู้ตรงที่การปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับเป็นการเพาะจากเมล็ดนะครับที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ยังเป็นเมล็ดที่อ่อนๆอยู่
อืม
นะครับคุณตาท่านก็ได้เอาเมล็ดที่ แก่นะครับ จัดได้ที่นะครับ เอาไปโรยเพื่อที่จะเป็นลำต้นเล็กๆ แล้วก็ค่อยเอามาปลูกนะครับ
อืม
อ่าตรงนี้ก็คือสามารถรู้ได้เลยว่าหน่อไม้ฝรั่ง เพาะจากเมล็ดเนาะคุณตาอ่าเพาะจากเมล็ดแล้วก็สามารถปลูกได้ครั้งหนึ่งนี่อยู่ได้ห้าปี ห้าปีนะครับ
ห้าปี
และก็อยู่ในช่วงของการตัดแต่งลำต้นเพื่อสร้างหน่อที่เป็นต้นแม่ ครับ อ่าคล้ายๆกับพวกตระกูลไผ่เนาะ ครับ คล้ายๆกับตระกูลไผ่ นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่เราอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้โรงเรียนของเราโรงเรียนบ้านตงโต้น
โชคดี
โชคดีครับที่ ยังมีเกษตรกรนะครับ อย่างคุณตานี่ถือว่าเป็นปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในชุมชนนะครับ อ่าได้ให้องค์ความรู้กับเด็กๆวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตานะครับ ที่ให้พวกเราได้นำนักเรียนนะครับชั้นป .หนึ่ง นะครับ ออกมาดูชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงของคุณตานะครับอ่ะขอบคุณคุณตาพร้อมๆกัน
ขอบคุณครับคุณตา
ตา
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณและสวัสดีครับ